ฉันมีเรื่องหนึ่งที่ยังสงสัย ทำไมเสือสมิง ถึงหน้าตาเหมือนกับอิยะวดี เหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลย
ฉันว่าอิยะวดีเนี่ย หน้าตาเหมือนเสือสมิงมากกว่า และฉันก็คิดว่าเธอเนี่ยต้องมีอะไรสัมพันธ์หรือว่ามีอะไรเกี่ยวพันกับเสือสมิงแน่นอน ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอง ดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ที่สั่งไว้ครับ
ครับ โอ้โห นี่แก มีคนส่งดอกไม้มาให้แกถึงที่นี่เลยเหรอ หรือว่า จะเป็นคู่ขาคู่เกย์ของแกวะ
ไอ้บ้านี่ เนี่ย ฉันจะส่งให้อิยะวดี
ฮะ นี่แกบ้าไปแล้วเหรอวะ แกจะส่งดอกไม้ ให้กับสาวน้อยคนนั้นในป่าลึกเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว
แกไม่เชื่อฉันใช่ไหม ไปไปที่ระเบียงกัน ฟัง
ค่อยๆนะเว้ย
นี่ ฉันน่ะ มีบุรุษไปรษณีย์พิเศษส่วนตัวนะ อ่ะ นู่นไง มานู่นแล้ว เอาไปให้อิยะวดีนะ
นกเนี่ยนะ เป็นบุรุษไปรษณีย์ของแก มันเป็นไปไม่ได้อะ ไม่ใช่ เหลือเชื่อ โอ้ย อะไรวะเนี่ย
นี่ ถ้าเกิดว่าแกตามฉันเข้าไปในป่าเนี่ยนะ แกเจอเรื่องน่าเหลือเชื่อหลายอย่างมากกว่านี้อีก
อืม ฉันเชื่อแกก็ได้ ว่าแต่ หมามีกับแดดดี้แกไปไหนเนี่ยไม่มาดูแลกันเลย
ไม่รู้สิ ทำลับๆล่อๆลึกลับมากเลย ไม่รู้ว่าแอบไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
Daddy มามีสงสัยอะ Daddy จะให้มามีมาหัดปีนเขาทำไมอะ
ก็ daddy กำลังอยากเข้าป่านะสิ มามีมีสงสัยเหรอว่าบ้านอิยาวดีอยู่ที่ไหน แล้วเป็นลูกใคร แล้วทำไมบ้านอิยาวดีถึงได้อยู่ในป่า และไหนจะเพชรชมพูที่เราจะต้องสืบค้นหาให้เจอนะ daddy ว่า อิยาวดีนี่แหละ อาจจะช่วยเราได้
มัมมี่เนี่ยก็สงสัยอิยาวดีนะแต่มัมมี่ว่าอิยาวดีเนี่ยเป็นเด็กชาวบ้านธรรมดา อิยาวดีเป็นเด็กน่ารัก มัมมี่อะถูกชะตาเด็กคนนี้จังเลย
อืม แต่ daddy ว่า มันต้องมีอะไรมากกว่านี้นะ
อืมคิดออกแล้วค่อยมาบอกแล้วกัน พักสมองก่อนเลย
กินกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่แล้วร่างกายแข็งแรงห้อยโหนต่องแต่งเคี้ยวกล้วยจนแก้มตุย